พระคุณแม่นับขนานเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่ อุ้มท้องแสนทรมาน
อันบัดยามมันนั่นตอนตกลงกันใหม่อันหมอลำมันกับหมอแคนนั่นอันหมอแคนเกินเรียบร้อยแล้วจะค่อยโอ
แม่นอันนี้ล่ะหมอแคนบ่ทัน
อันนี้เริ่มต้น
หมอแคนบ่ทันส่งหมอลำใส่ล่ะ
หมอ หมอแคนกาดยังมาแล้วนะหมอใส่ก่อน
กาดยังบ่ทันแล้วใส่ก่อนเนาะ
ต้องซ้อมกันใหม่เนาะ
มันไม่ได้ซ้อมใส่กันไง
เออแต่ถ้าโอกาสแคนเรียบร้อยแล้วจะค่อยส่งเนาะครับ
แม่น โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยน เสียง โยนโยนฟ้าห้องทรง
ว่าเป็นของพวกเขาบ่
ได้ละ
<laughs>
เหลือบาดว่าฟ้าห้องทรงเสียงจึงหุ่นจึงพี่ที่ใช้ลำคิดหอดน้องอยากเห็นหน้า อยู่ บ่เศร้า อยากเห็นหน้า อยู่ บ่เศร้า นา ละน้อพี่น้องกำลังตกไปไกลในนิทานแต่เดิมเขาคือผ้าแดงกับนางไอ เอิ้นว่าบุญบังไฟใหญ่พญาขอมเพิ่นแต่งไว้แต่ข้าวพุ่นบ่เสื่อมสูญ ละมันเป็นมาตั้งแต่พุ่นบุญมวลปางปฐม สมกับบุญพญามารเพิ่นขนาน นาม ไว้ งานบังไฟเพิ่นกินเหล้าคันเมามาเพิ่นเอิ่นด่าสูนขึ้นมาเพิ่นด่าไล่ขามีเรื่องอยู่บ่เศร้า เสียงคำพาเป็นผู้เขียนให้เว้าบ่เดาว่าดอกหาเป็น เคยเห็นมากับตาอยู่บ่อนใดก็เคยพอ ลูกหลานขอเฉลยขอกำลังพ่อเข้าท้องเรื่องเปลืองเวลาผู้เพิ่นท่ามันซาบ่อนสิไปเฮ้ย มาจากกาววันใต้นครใหญ่บาดาล อดีตการหมุนเวียนเปลี่ยนฤดูเข้ามาอยู่ ทุกปีมาเคยไปดูเขาเล่นงานบุญบั้งไฟใหญ่ ท้าวพังคีกับพวกไพร่เคยปลอมตัวลวงขึ้นทางบ้านมนุษย์คน มาปีนี้เขากะซาจนจนบุญกะจนนอจวนถึง ท้าวพังคีนอนกลางกะดังไฟมาจี เขาว่าสีเฉลียวแก้วแววประกายอัวไอ ความเป็นสาวใหญ่ขึ้น นางฟ้ากะบ่ปาน ท้าวพังคีเลยสิออกจากบ้านขึ้นไปเบิ่งดอกทางบน ขึ้นไปดูเมืองคนให้แจ่มตาบ่ลอซา มาเด้อขุนเขาขามาไวไวอย่าได้อยู่ จงมาเป็นหมู่ท้าวยามสิฟ้าวเอ้ย แม่นหลวงบนเอ้ย เอ้ย ละแฟนฟังเอ้ย
จริงเชียงหอย หอยลวกเอาก็ได้เด้อหอย
เอออีกก็ได้
อืม
เทเลยบ่ เคยเสิร์ฟเบียร์เนาะ ขอโทษได้มั้ย
ให้น้ำแข็ง
น้ำแข็งใส่
แม่
เป็นหมอลำเป็นพระเอกกันเนาะ พ่อใหญ่ปิ่นเลาเป็นพระเอกแม่นบ่ เลาเคยเป็นหมอลำบ่ เคยอยู่นะ
แล้วเราไปของไม่ใช่ดวงไม่ใช่ดวงหางเครื่อง
อยู่แต่ยายดวง
อ่า
คณะหมอลำใด
โอ้
มันเป็นไม้ตัวนี้
สุดยอดสุดยอด ลองถามใหม่ดิ
หม้องนี้มันหม้องใดนี่แม่หม้องใดหม้องใดนี่
หม้องนา
ฮะ จำได้บ่
จำบ่ได้ดอก
อืม
บ่ได้มาหลายปีแล้ว
อืม
อืม
เป็นหน้าเฮาอยู่บ่เนี่ย
มองก็บอกเมาะ
พระคุณแม่นับคะนานเกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า